ก่อนนอนให้ทำสิ่งนี้ พุงหายแน่ ก่อนนอนห้ามกินแล้วนะครับ ห้ามกินแล้วกินได้เฉพาะน้ำครูพิลิตบอกเลยนะครับว่าจากประสบการณ์ สี่ ปีที่ลดได้เพราะว่าก่อนนอนกินน้ำอย่างเดียว ห้ามกินอาหารเน้นเลยเป็นอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลเกลือ แล้วถ้าคุณทำได้อย่างที่ครูพิลิตบอก บอกเลยครับว่าพุงคุณหายแน่นอน ไม่ต้องพูดแค่ลอง ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะรู้สึกกับตัวเองเลยครับว่าน้ำหนักหายเบาขึ้น ฝากไปทำนะครับ แล้วถ้าเห็นว่าทำแล้วได้ผลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูวิลิตด้วยนะ เห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดแท็บให้กับเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมติดตามครูฟิลิปและกดใจให้ด้วย ขอบคุณ